ยังน้ำพระเนตรย่อยเพราะอยากบ่อยดอกเมียงมอน จางว่าตอนเอ้ยตอนเจ้าผู้ต้องตีแตนเจ้าผู้กิ่งมันแก้ว คานได้กินหัวแล้วสร้างลืมเครือทิมป่าปอยเดือนหกมา เมฆหมอกย่อยเอาหยังนอไปเหตุพัน แม่เท่า
บอกเบิ่งเท่า ความในจิต
ยินเจ้าเบาจังสัน ไฟรถสันสวงกันสัน มือบ่วันสิปากันโดดทางละวางเวียนเวียนอีหยังของคอย กำอีหยังของเงินสร้างได้เพียงแล้วกะปืน ว่าหากว่าตลอดอีกทั้งกอดบ่มันก็คือนี่ดอกตีน้อม เนี่ยพอแล้วละคอยทอนสิขอต่อก็คือปาดสิขอกัดก็คือโกดที่เจ้าอาธิษฐานไว้ มาเสียใจหลายเตียพออยากมองแง่ให้พระมาดามเด็กน้อยอ่อนแม่จัน
มีหยังก็เว้ารถเท่าเอ้ย ความทุกข์ความยากนี่ละพ่อเฒ่า มีหยังเสียเว้ามีหยังเสียว่ากะว่าโลดเท้า
โลดเกิดอ่อนซ้อนอาเมียดีผู้จังเจ้าสิงาได้ดอกจางใส เมียอยู่โลกลมไตทั่วพื้นแผ่นดอกแดนไกล บ่มีไผสิเทียมทานนั่นทอใหญ่เจ้าย้องกลาง สิมาป่ามาห่างวางลายไปคนที่แม่เท่า
มันจำเป็นเท่าเอ้ย
คอยบ่ตายสาธิสร้างมาเบาเบาห่วงไหล เท่ายาย ตัวฟังข้าวมองเคาะลายได้แยกไฟเจ้านี้เหินแม่เท่าเอ้ย เนี่ยอย่าลืมกันก็สั่งคำไม่จำบ้างเนี่ยล้างแต่ตนตัวเจ้าไปลาไปรวยอย่าลืมกล้วยทีวีเหี่ยวเด้อเท่าเด้อ
ข่อยบ่ลืมคำมั่นสัญญาเจ้าดอกพอเท้า
โอ้ยให้เจ้าของเจ้าเกี้ยวถามข่าวข่าวหาค่อยบ้างอย่าวางทิมนั่นปล่อยเสีย มีแนวเกลือไงซอยเกลือเป็นการเกียเป็นการพายเป็นการถวายบุญสมภารแบ่งทอดท่านผู้จนให้ พรค่อยไปรวยได้มีแนวใดตนค่อยสิเที่ยวพร น้ำไปฝากทรงตอนจนตายเมียนดอกเปลี่ยนคัน ว่าแต่ทั้งเจ้านานบ่ปันแปรดอกแปรปวนหวนกำหนึ่งขานิงอาบาดนารวยคือเบา หาเห็นใจชะลาเท่า ย่างกายเฮือนในอื่นเวียนเน ดื
คันข่อยห่างข่อยมีข่อยร่ำข่อยรวยข่อยสิเอิ้นเจ้ากินข้าวกินน้ำดอกเท้า เพิ่นส่งทางเจ้าตีเท้า
โอ้ยเจ้าสมาใจดีแท้ใหญ่ให้ร่ำไม่รวยถือหวยเรื่องงวดสิมา เมียกับป๋าข่อยเมียบ่อยมันมาข่อยผ้าข่อยทุกข์ข่อยจน
เจ้าพาข่อยทุกข์อีหลีเนาะเท้า
หาเห็นใจจะลาเท่า อย่าทำโซ งเบิดแทนแลนปานแลจ้องซองเบิ่งดาว เทื่อนี้ค่อยจากเจ้าได้ความห่วงกับความใหญ่ด้วยอะไรทั้งอาวรณ์บ่ผ่อนเบาดอกบางมือแนวป่าเมียบ่ได้ตัวเที่ยงกันซ้ำพอ ซ้ำจากย้อนเว้นป่าย้อนกำเนี่ยย้อนความจนอยากให้พ่ออยากให้ว่าพองหัวดินน้อม แม่เฒ่า
สั่งโดดเท้า เอาเงินให้แล้วไง
ขันก้อยคิดว่าเจ้า ให้เหลียวเบิ่งเดือนดาวเด้อเท่าเด้อ
เออ ก็สิเหลียวเบิ่งดอกเท้า
โอ้ว่าสายตา ไปไม้กันอยู่ถึงฝั่ง หาก้อยคิดว่าเจ้า เหลียวเบิ่งยังแทนน้อเสียหายกลุ่มเสียหายปวงเท่าท้อง
เดี๋ยวเบิ่งเดือนกับดาวคือกันนั่นละพ่อเท้า
โอ้ ยากยังหลายหลวงหาแนวแทนเบิ่งบ่ได้มีเพียงเจ้านั้นพูนเดียว โอ้ว่าเขียวเอ่ยน้อ เจ้าผู้เขียวใบไฟ หาเทื่อข่อยนั้นตายไผสิเมียนกระดูกคางไผ สิเก็บกระดูกกลางทำบุญสร้างนั้นทรงหาน หาอยากขึ้นชั้นฟ้า ไปบนทานสักกาไลไปสิทำบังสกุลดอกแต่งทานดอกน้ำกล มาดูตนเจ้าของดี พองขาเค สำตีนเปิมเป็นเอ๋ยเยอะเยิ้มซ้ำกับเครือบักบัวแห่งที่ตายข้างอยู่ไผก่อนสารทู เกิดชาติใดให้ได้พร้อม ตั้งแต่เมียเมียงเมียกกเนี่ย ให้ได้ปกได้ควงตั้งแต่เมียคนเข้า เนี่ยสิทานป่าทานเข้าทานยังยังกะแล้วตั้งให้ได้มาเมียตั้งแต่ผู้นี้ตะพองเท่าสู่นิพพาน เนี่ยแม่เท่าเอ้ยให้เจ้าไปดีเด้ออย่ามีขอมีเขียนอย่ามีเวรมีภัยดอกอย่างใดเข้ามากัน เนี่ยให้มีอันรวยได้มาใจ โชคบากใหญ่ สมมโน ที่ตั้งไว้การเก็บไข่กะยาเห็นเนี่ย อยากพัดภาคเป็นวินนางจองจำจองเด ขอให้ใส่